สวัสดีครับ กลับมาพบกับ K.o.o Jo Channel กันอีกแล้วครับ และในวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆท่านครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญ อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาด คลิปดีๆ มีประโยชน์จากพวกเรากันด้วยนะครับ การสร้างแรงดึงดูดต่อเพศตรงข้าม อย่างหนึ่งของผู้หญิงก็คือการทำตัวให้ดูน่าค้นหา ดูมีเสน่ห์ ดังนั้นวันนี้ผมจะพาคุณไปดู เจ็ด วิธีสร้างเสน่ห์ทำตัวให้เป็นผู้หญิงที่น่าค้นหานำเอามาให้คุณสาวๆได้ดูกัน คุณสามารถสร้างจากการวางตัวและปรับทัศนคติตามข้อต่างๆต่อไปนี้ ส่วนจะมีอะไรบ้างนั้น ตามไปดูกันครับ ข้อที่หนึ่ง เป็นคนดูแลตัวเอง ทำในสิ่งที่ตนเองรักเป็นต้นว่าทานอาหารดีๆ แต่งตัวดีๆ ออกกำลังกายให้ดูเป็นคนฟิต แข็งแรง สดชื่น สดใส กระฉับกระเฉงอยู่ตลอดเวลาครับ ข้อที่สอง ไม่พูดฟุ่มเฟือย ควรพูดเฉพาะเมื่อจำเป็น พูดอยู่ในประเด็นในเนื้อหาที่จะสื่อ การพูดอะไรที่มากเกินไป ก็อาจจะดูน่าเบื่อ หรืออาจจะมองได้ว่าเหมือนเป็นการเรียกร้องบางอย่างก็ได้ครับ ข้อที่สาม แต่งกายเรียบง่าย การแต่งตัวที่พอดี เหมาะสมกับกาลเทศะ เหมาะสมกับสถานที่ ชุดที่ใส่นั้นไม่ยั่วยวน มันจะทำให้ดูเป็นคนที่เปิดเผยมากเกินไปครับ ข้อที่สี่ การสบสายตา ควรมองคู่สนทนาด้วยสายตาที่ผ่อนคลาย ไม่หลับตา แต่ก็ต้องไม่ฝืน จ้องเขม็งจนเกินไป ให้คู่สนทนารู้สึกเหมือนตกอยู่ในภวังค์เดียวกับคุณนั่นเองครับ ข้อที่ห้า มั่นใจในตัวเอง สำหรับในข้อนี้ความมั่นใจในตัวเองนั้นก็ต้องเป็นเรื่องที่ถูกที่ควร ไม่ใช่ทำในสิ่งที่ผิด แถมยังมั่นใจทำลงไปก็คงไม่ใช่แล้วล่ะครับ ข้อที่หก มีความเป็นส่วนตัว ลองแบ่งเวลาให้กับตัวเอง ลองมีสังคมเป็นของตัวเองบ้าง มีความสนใจในเฉพาะเรื่อง และสามารถทำอะไรได้ด้วยตัวเอง แล้วคุณจะเห็นความสำคัญในการเป็นตัวของตัวเองครับ ข้อที่เจ็ด ทำตัวลึกลับดูบ้าง หัดทำตัวให้ลึกลับ อย่าเปิดเผยจนเกินไป อย่าให้ใครคนใดสามารถเดาคุณได้ทุกอารมณ์ ทุกความรู้สึก ซึ่งมันจะส่งผลเสียได้ต่อไปในอนาคตครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับ 7 วิธีสร้างเสน่ห์ทำตัวให้เป็นผู้หญิงที่น่าค้นหาจากทุกข้อที่ได้กล่าวมา คุณสาวๆ สามารถนำไปใช้หรือลองฝึกกันดู อาจทำให้คุณดูมีเสน่ห์ในสายตาคุณหนุ่มๆขึ้นมาไม่มากก็น้อยครับ และขอขอบคุณข้อมูลดีๆ จาก ดับเบิลยู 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 ดอท แก๊งบิวตี้ ดอท คอม ด้วยครับ หากว่าคุณถูกใจอย่าลืมคอมเมนต์ พร้อมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ K.o.o Jo Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไป แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ